สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้เชฟมากับคอนเซปต์ Family Hot Pot นะคะ และหนึ่งในเมนูที่เป็นหม้อร้อนเนี่ยแล้วก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยเราก็คือ จิ้มจุ่มค่ะ เดี๋ยววันนี้เชฟจะทำการสาธิตวิธีทำจิ้มจุ่ม แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของการทำจิ้มจุ่มกันนะคะ ส่วนแรกนะคะประกอบด้วยพวกเนื้อสัตว์ แล้วก็พวก เส้นหรือว่าข้าวเนี่ยแล้วก็ ผักต่างๆ อันนี้คุณผู้ชมเลือกเองตามใจชอบนะคะ วันนี้ก็เชฟเลือกมาเป็นผักแล้วก็เนื้อสัตว์หลากหลายทีเดียวค่ะ และส่วนต่อมาค่ะก็คือส่วนของน้ำซุปนะคะ ก็คือเราประกอบด้วยน้ำซุปนะคะ วิธีการต้มน้ำซุปเนี่ยคุณผู้ชมสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปเก่าของเรานะคะ ที่การทำสุกี้ฮอตพอตนะคะ แล้วก็ เราจะเอาพวกส่วนพวกเครื่องต้มยำนะคะ ได้แก่ใบมะกรูดนะคะพริกแห้งค่ะข่าตะไคร้หอมแดงนะคะ แล้วก็ ใส่ผัก2ตัวนี้ก็คือโหระพาแล้วก็ผักชีฝรั่งสำหรับเพิ่มกลิ่นนะคะ อันนี้เชฟเอาไปคั่วก่อนเพื่อทำให้ตัวเครื่องเทศเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือส่วนของน้ำจิ้มนะคะ จะประกอบด้วยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกนะคะงาขาวคั่วค่ะ ข้าวคั่วพริกป่นนะคะ ผักชีฝรั่งสับละเอียด แล้วก็หอมแดงซอยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเตรียมจิ้มจุ่มในรูปแบบฮอตพอตกันค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำซุปสำหรับทำจิ้มจุ่มกันนะคะ อย่างแรกนะคะ เราก็น้ำซุปกระดูกที่ต้มไว้ค่ะคุณผู้ชม เราจะใส่พวกเครื่องเทศที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็โหระพานะคะ เราใส่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเขาเปื่อยนะคะ เพราะเราต้องการกลิ่นของเขานะคะ ทำอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับน้ำซุปนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ต้มอย่างนี้จนเดือดนะคะ เดี๋ยวระหว่างที่เรารอน้ำซุปเดือดเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำจิ้มของจิ้มจุ่มกัน คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มจุ่มรสแซ่บของเรากันนะคะ เริ่มจากเราเอาน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกที่คั้นไว้นะคะ ใส่ลงในหม้อค่ะ แล้วก็ตั้งไฟนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เอาตะกร้อมือนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะเคี่ยวด้วยไฟกลางๆนะคะค่อนข้างอ่อนค่ะจนกระทั่งส่วนผสมเดือดนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากเขาข้นเดือดแล้วเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปทำกับส่วนผสมที่เหลือยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาที่เราเคี่ยวนะคะในเตานี้ก็ข้นเดือดแล้วนะคะเชฟทำการปิดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปผสมกับส่วนผสมที่เหลือในชามผสมกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากเราเคี่ยวน้ำจิ้มได้แล้วเนี่ยนะคะยังมีส่วนผสมของน้ำจิ้มอื่นๆที่เรายังไม่ได้ใส่เข้าไปนะคะก็คือข้าวคั่วค่ะ แล้วก็งาขาวนะคะงาขาวคั่วเองนะคะคั่วให้หอมๆอะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ พริกป่นค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบกลิ่นของหอมแดงเจียวนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเพิ่มหอมแดงเจียวเข้าไปได้นะคะ โอเคตอนนี้น้ำจิ้มก็ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรากลับไปดูน้ำซุปกันถ้าซุปเดือดแล้วเราก็พร้อมจะจัดเสิร์ฟค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะน้ำซุปก็เองก็เดือดแล้วนะคะจิ้มจุ่มของเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟแล้วค่ะคุณผู้ชมเชฟเตรียมน้ำจิ้มแล้วก็หม้อร้อนนะคะสำหรับจุดแอลกอฮอล์เหลวนะคะคุณผู้ชมไว้1ใบนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยใช้เป็นหม้อไฟฟ้าทั่วไปก็ได้ค่ะ เราก็จะทำการตัก น้ำซุปจิ้มจุ่มนะคะลงหม้อร้อนค่ะ กลิ่นหอมทีเดียวค่ะคุณผู้ชมมันจะมีกลิ่นแตกต่างกับต้มยำน้ำต้มยำนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราใส่ ผักชีฝรั่งแล้วก็ โหระพาลงไปด้วยนะคะ และเพื่อให้คุณผู้ชมรู้สึกได้กลิ่นของความเป็นจิ้มจุ่มมากขึ้นนะคะ ในน้ำซุปเนี่ยคุณผู้ชมเติมข้าวคั่วลงไปเล็กน้อยได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำ จิ้มจุ่ม Family Hot Pot นะคะของเราค่ะคุณผู้ชมทำเองที่บ้านนะคะอร่อยแล้วก็สะอาดด้วยค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ foodtravel.tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ